สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูนาจะมาทำ Japan Haul ค่ะ ซึ่ง haul นี้เป็น haul ที่หนูนากลับมาจากครั้งล่าสุดที่ไปญี่ปุ่นมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว ยังไม่ได้เอามา haul เลย รู้สึกผิดหันไปเห็นของที่ซื้อมาจากญี่ปุ่น ทุกวี่ทุกวันนะคะ แต่ว่ามันก็ช่วงปีใหม่เนอะมันมีลุคหรือว่ามีคลิปอะไรที่หนูนาจะต้องอัปเดตตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังไม่ได้ทำสักทีจนเดือนหน้าเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นแล้ว ก็ถือโอกาสที่จะเอาของเหล่านี้ของการไปครั้งที่แล้วเอามารีบ haul ก่อนดีกว่า ตอนแรกคิดว่าจะเอา haul ครั้งนี้ไปรวมกับมีนาเดือนหน้าที่จะไป แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวบางอย่างมันจะไม่อัปเดต รีบเอามาก่อน แทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์หนูนะยังไม่ได้ unpack เลย ยังไม่ได้แกะออกมาเลย คิดดูดิได้โอกาสที่จะเอามา unpack ให้เพื่อนดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ลองไปติดตามชมกันค่ะ หนูนาจับเจออะไรหนูนาหยิบขึ้นมาบอกเลยแล้วกันเนอะเพราะว่าส่วนใหญ่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ซื้อในดองกี้นะคะ ที่มันเป็นเพนกวินสีเหลืองๆ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ ไปได้พวก beauty items ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ เอาเป็นพวก cosmetic ก่อน เพราะว่ามันก็มีพวกถุงเท้านู่นนี่นั่น เริ่มกันชิ้นแรก อันนี้เคยใช้แล้วซื้อมาสต็อกเอาไว้ DHC Lip Cream บำรุงเมื่อประมาณปลายกันยาที่หนูนาไป ตอนนั้นยังไม่เจอตัว Can Make ที่มันเป็น Lip Serum แต่ว่าตัวนี้ยังใช้ดีอยู่ ใช้สลับกับตัว Can Make อยู่นะคะ ตัวนี้ราคาถูกกว่า ก็ซื้อมาสต็อกเอาไว้ รู้สึกไม่น่าจะมีอันเดียว เดี๋ยวคุ้ยถุงไปคุ้ยถุงมาก็เนี่ยอยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นมาสคาร่า MAJOLICA MAJORCA ค่ะ ได้ยินเกียรติศัพท์ของเขามานานแล้ว เอาจริงหนูนาไม่ทราบว่ารุ่นไหนที่มัน work หนูนาก็เลยสุ่มๆหยิบมาตัวนี้ ไม่รู้ว่า work หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองนะ ต่อมาเป็นของ DHC เหมือนกัน Eyelash Tonic บำรุงขนตาก็น่าจะดีแหละ เพราะว่า DHC เนี่ย products ค่อนข้างมีคุณภาพอยู่ที่ญี่ปุ่นมันเลยถูก แต่ตอนนี้ที่เมืองไทยมันไม่มีช็อปแล้ว DHC แต่ในอนาคตก็ไม่แน่เนาะ คิดดูดีไปดองกี้ซื้อทุกอย่างเลยแม้กระทั่งแหนบ แหนบก็ยังซื้อมานะคะ ก็ไม่มีอะไร คือปกติแล้วอะแหนบหนูนาจะไม่ค่อยซื้อแพง มีล่าสุดที่นาซื้อของ Tweezerman หลายร้อย แต่ว่าดีจริง รู้สึกว่าใช้แล้วต้องดูแลนิดนึง เพราะว่าถ้าทำตกแล้วมันก็จะเบี้ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พวกนี้คือปกติซื้อเอามาถอนขนคิ้ว พกไว้ในรถบ้าง ไว้ในกระเป๋าบ้าง เอาไว้ในห้องบ้างอะไรเงี้ย แต่ยิ่งซื้อมันก็ยิ่งหายนะ มันไม่ค่อยเข้าใจก็เลยเจอที่ไหนก็ซื้อมา Maybelline ทำไมถึงไปซื้อ เพราะว่าอยู่ในดองกี้พอดี ช่วงนั้นมันมีโปรโมชั่นลดหรืออะไรสักอย่าง แล้วอันเก่าที่มีก็หมดแล้ว ตัวนี้หนูนาใช้ดี ใช้หมดไปแล้วหนึ่งด้ามเพราะมันมีสองหัว หัวเล็กไว้ปัดขนตาล่าง หัวอันใหญ่เอาไว้ปัดขนตาบน ใช้แล้วดีชอบ ไปเห็นก็เลยหยิบมา อันนี้ DHC ก็มีอีกอันนึง ไปเห็น Dolly Wink ที่มันเป็นครีมวิงวิงแบบเนี้ยดูน่าสนใจดี ลองเปิดดูเลยไหม อันไหนที่อยากจะลองดูก็เปิดเลยแล้วกันนะ อันไหนที่ไม่อยากเปิดก็ไม่เปิด ทำ haul เอาใจตัวเอง <laughs> อยากรู้นี่เผื่อสมมติสวอชแล้วดีก็จะได้มีเพื่อนๆคนไหนกำลังไปญี่ปุ่นช่วงนี้ เฮ้ยมันเป็นครีมแล้วมัน เห็นไหมล่ะ เอาไว้แตะเปลือกตานะ โอ้โห วิงลืมอ่ะ ดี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 ดูนี้น่าซื้อมาหลายๆสีนะ ได้ของเล่นใหม่ละมาสคาร่าทริปนี้มาสคาร่าซื้อมาเยอะมากหลายอันมาก บางอันอยากลอง พอไม่เคยใช้ตระกูลญี่ปุ่น แต่อันที่มันเป็นตระกูลยุโรปซื้อทำไมก็ไม่รู้ พอดีมันก็จะหมดก็เดี๋ยวเอาพวกนี้มาแกะใช้ เพราะปกติหนูนาปัดมาสคาร่าเยอะอยู่แล้ว มันก็จะหมดเร็วมาสคาร่าของเดจาวูไม่รู้ดีหรือเปล่า ก็ต้องลองดูอีกทีนึง เดี๋ยวถ้าดีเดี๋ยวจะมาบอกกัน อันนี้ไม่ต้องสืบเลยมันเขียนว่าได้รางวัล ไม่รู้ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนว่า cosme หรือเปล่านะ แต่ปกติอะไรที่มันเป็น cosme มันก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่นะเห็นว่ามันเป็นมังกุฎไง แล้วก็เป็นของ ดี ยู พี ปกติ ดี ยู พี ใช้แค่กาวติดขนตา แต่อันนี้มันเป็นมาสคาร่า แล้วมันเขียนว่า Volume Extension Mascara ก็เลยอยากจะลองดู เดี๋ยวจะมาบอกว่าโอเคต่อมาก็ยังคงเป็นมาสคาร่าเหมือนกัน ยี่ห้อโมด โมด โมเต้หรืออะไรก็ไม่รู้อะไม่ได้เขียนว่าอะไรเลย แต่อยู่ดีๆ อยากจะลองข้างหลังเขียนว่ามันเป็น ทรี ดี แล้วมันก็เป็นหัวหยึกๆเหมือนตะขาบก็เลยคิดว่ามันน่าจะเพิ่ม volume ก็เลยลองซื้อมาดู เป็นอะไรกับมาสคาร่าปะเนี่ย แล้วก็อันนี้ Lash Sensational ดีนะเนี่ยจริงๆ แล้วตัวเองจำไม่ได้ว่าตัวเองซื้อมาสคาร่ามา ว่าจะซื้อ Sensational ที่เมืองไทยหลายครั้งแล้ว แต่ดีที่ตัวเองมาทำ haul ก่อนก็จะได้รู้ว่าตัวเองมี บอกเลยว่ามาสคาร่าพวกนี้หนูนะเอามาใช้หมดอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าดีหรือไม่ดียังไง แล้วก็เป็นลิปรุ่นปกตินาใช้มันจะเป็นสีชมพู ครั้งนี้หนูนาไปเจอเป็นรุ่นสีม่วง ซึ่งมันแบบ advance มากขึ้น อันนี้มันเขียน lip cream อันนี้เขียน extra moisture lip cream แปลว่ามันต้องเข้มข้นมากกว่า แล้วก็แพงกว่าด้วย น่าจะแพงกว่าเกือบเท่าเลย สมมติ อันนี้ที่ญี่ปุ่นขายร้อยกว่าบาท อันนี้ก็จะประมาณ สามสี่ร้อย นะนะก็เลยลองเอามาอันนึง ถ้ามัน work ก็เดี๋ยวเดือนหน้ากลับไปซื้ออีก Love Back Big Eyeliner เป็นเหมือน Tears ตรงนี้เอาออกมาแกะให้ดูดีไหมโหแกะยากอะอ่ะ แกะยากแต่แกะออกมาแล้ว ก็เป็นวิงวิงเห็นไหมอะไม่ค่อยวิงเลยสู้ของ Etude ไม่ได้ แอล บี Duo Concealer ที่ญี่ปุ่นนะยี่ห้อ แอล บี นี่หนูนะ ชอบนะ ชอบไปเล่นมันมี products เยอะมากแต่เมืองไทย ไม่รู้ว่ามันมีที่ EVEANDBOY หรือเปล่า อันนี้หนูนะไม่มั่นใจนะ ลองดูแต่ว่าเป็นยี่ห้อที่น่าสนใจมากหนูนะเคยได้ แบรนด์เขาส่งที่เขียนคิ้ว Cream Brush มา products ของเขาดีหมดเลยนะ แล้วหนูนะไปเจอเป็นคอนซีลเลอร์สองหัว สีออกเหลืองๆแล้วก็เนื้อค่อนข้าง creamy หนักเลย ด้านหนึ่งเป็นสีเหลือง อีกด้านหนึ่งเป็น concealer stick แบบนี้ ซึ่ง ด้านที่เป็น stick เนี่ยสีจะเหมือนผิวตัวเองมากกว่า ด้านที่เป็นครีมอันนี้ก็เอาไว้ไฮไลท์ใต้ตา เดี๋ยวลองใช้แล้วจะมาบอกกัน กระดาษซับมันที่หนูนาไปทุกทีนะจะซื้อมาเยอะอย่างนี้ทุกทีเลย เพราะว่ายี่ห้อนี้โฮเซ่เป็นรูปผู้หญิงเป็นแผ่นกระดาษไม่ใช่ฟิล์มเป็นกระดาษสีดำแล้วเวลาซับมันไม่ได้ซับแบบโอ้โหเอาต่อมน้ำมันออกมา คือซับน้ำมันบนผิวออกแล้วดูหน้าขาวผ่องเฮ้ยชอบมากซื้อสต็อกมาเยอะมาก แล้วก็ยังมีอยู่ประมาณแบบสี่ห้าอันแล้วเดี๋ยวมีนาไปก็จะซื้อมาอีก เพราะว่ามันดีมาก ซื้อที่มาร์คเท้ารู้สึกว่ามันถูกมั้ง อันนึงก็น่าจะร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองซื้อมาดูเลยของทั้งหมดที่พูดไปแล้วอะเป็นของในดองกี้ทั้งนั้นเลยนะ ต่อมาได้รางวัลคอสเม่เอาจริงปะหนูน่าลืมไปแล้วว่าอันนี้มันคืออะไร เพราะว่าถามเพื่อนที่อ่านภาษาญี่ปุ่นได้ เหมือนเขาบอกให้ฟังแล้วมันเป็น base หรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย แต่ได้รับรางวัลคอสเม่ก็เลยซื้อมา เดี๋ยวไปถามเพื่อนที่อ่านภาษาญี่ปุ่นได้ว่าจริง ๆ แล้วอันนี้มันคืออะไร หรือใครทราบนะคะ ช่วยบอกหนูนาหน่อยนะ ในคอมเมนต์ด้านล่างว่าอันนี้มันคืออะไรนะคะโอเคต่อมาเป็นครีมกันแดดที่เป็นสเปรย์ยี่ห้อ Sun Cut Essence in ยู วี Protect Spray เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกสามบวก ปกติหนูนาไม่ค่อยทาตัวเท่าไหร่นะก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็นขวดอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราขยับไม่ต้องรู้สึกเหนอะหนะระหว่างวันออกไปไหนที่แบบผ่านแดดมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว แล้วยังจะต้องไปตากแดดอีกก็ฉีดสะดวกดีนะคะ ที่ฉีดเท้าเหม็น เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาไปเมืองนอก เดี๋ยวนี้จะชอบใส่ผ้าใบ แล้วก็ใส่ทั้งวันมันก็อบ แล้วแบบเป็นคนเท้าเหม็นน่ะ เวลาใส่ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าก็ฉีดมาหน่อยแล้วกัน ก็ซื้อมา เอาไว้ฉีดผ้าใบ ก็พกเวลาไปต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอะไรที่มันจะต้องใส่รองเท้าผ้าใบตลอดเวลานะคะ ของ Shiseido นะคะ Eyelash Serum บำรุงขนตา เห็นว่ามันเป็นของ Shiseido จริงๆก็เนี่ยหนูนาซื้ออันนึงมาของ DHC แล้ว ก็ขนตาบำรุงไปเหอะเราใช้เขาหนักนี้ปัดมาสคาร่าจะหนักหน่วงขนาดหนูนาอย่างเงี้ยต้องดูแลเขาหน่อย แล้วก็ซื้อที่ดัดขนตาของชูมา ซึ่งแกะใช้แล้วตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่าอันเก่ามันยางไม่ค่อยดีแล้ว เปลี่ยนยางไปแล้วสองอันเลยซื้อนี้มา แล้วตอนนี้มันก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวไปครั้งนี้ว่าจะไปซื้อที่ดัดขนตาของชิเซโดนะ เห็นเขาบอกว่ามันก็เด้งเหมือนกัน แล้วตอนหลังชูหนูนารู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยทำขนตาหนูนางอนเท่าไหร่เลยอะเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูดองกี้ใช่ไหม ไปเจอที่ล้างเป็นสบู่เหลว สาวๆเคยใช่ไหมที่แบบเป็นบราที่แปะลงไปที่มันจะมีกาวอยู่อะแล้วไม่ต้องมีสายไม่ต้องมีอะไรอะเป็นกาว ทีนี้พอใช้ไปหลาย ๆ ครั้งความหนึบของตัวกาวอะมันจะไม่ค่อยหนึบเพราะว่ามันจะมีพวกคราบไคลแป้งเปิ้งอะไรไปติด แล้วก็จะใช้สบู่อันนี้กับตรงแผงกาว มันก็จะช่วยทำให้อายุของบราใช้ได้นานขึ้น ก็เลยซื้อมาที่ดองกี้เขาขายคู่กับบรา แล้วก็ซื้อสติกเกอร์ปิดจุกจุกนม เผื่อว่าเวลาใส่เสื้อในแล้วเสื้อในบางตัวหรือเสื้อบางตัวมันบางมากอะไรเงี้ยก็อาจจะแปะก็เห็นว่ามันวางคู่กันถูกๆกับแบบขายร้อยกว่าบาทก็เลยซื้อๆมาเผื่อวันหนึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ แล้วก็ที่ดัดขนตา ของชูอีกเหมือนกันเออนี้ยังไม่แกะใช้เลยเลยไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแบบครึ่งหนึ่งเอาไว้ดัดหัวตากับปลายตาเอ้ยเดี๋ยวลองเอาออกมาใช้เลยว่าดีหรือเปล่าเดี๋ยวบอกบางคนก็บอกว่าไม่ work ที่ดัดขนตาเถิบมาข้างหน้าถอยไปข้างหลังหน่อยไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ซื้ออันนี้แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันคุ้มหรือเปล่า แล้วก็ เป็นกระดาษทิชชู่เปียกเช็ดเท้าก็อย่างที่บอกว่าช่วงนั้นกลิ่นเท้ามันบุกมากเลยหนูนะเข้าดองกี้ประมาณ สามสี่ รอบแต่มีรอบหนึ่งที่เข้าไปนี่ซื้อแต่เท้าอย่างเดียว เพราะว่าเท้าเหม็นอะไรอย่างงี้นี่เอาจริงป่ะจำไม่ได้ว่าตัวเองซื้อของเคสมาด้วยนะเนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวเองไม่ได้เครียดกับการใช้ที่เขียนคิ้วอะไรมากมายจริงๆมันขึ้นอยู่กับวิธีการ blend อะไรตอนนั้นซื้อมาเพราะว่าอยากลองใช้เอ่อที่ล้างแปรง Freezy Shiseido ที่ซื้อมาเพราะว่ามันเป็นหัวสเปรย์มันสามารถพกพาไปข้างนอกเพราะว่าปกติหนูนาชอบไปแต่งหน้าในรถแต่งหน้าข้างนอกนัดเพื่อนหรือไปทำงานแล้วไปถึงก่อนเวลาก็แต่งหน้าในรถแล้วบางทีมีพวกนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ในการ spot cleaning ต่างๆก็เลยซื้อมาไปซื้อของเล่นเอาไว้แบบเล่นกับเพื่อนอย่างเวลาแบบไปทงไปเที่ยวแล้วแบบกินเหล้าอย่างนี้ป๊อกกี้มันจะเป็นอันนั้นใช่ปะหยิบขึ้นมาใครหยิบอันผิดมันก็จะเด้งกระจายหมดเลยก็กินเหล้าไปสรรหาเนาะเกมเอามากับวงเหล้าอะไรอย่างนี้เอออันนี้ไปซื้อที่ไดโซมันเป็นที่ทำให้มันติดกันซีลอะไรสักอย่างอะหนูนาก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ซื้อมาก็ทำไม่เป็นอะเดี๋ยวต้องไปหาผู้รู้หน่อยว่ามันทำยังไงซื้อแปรงลักษณะแบบนี้ที่ตอนนั้นเห็นแล้วหนูนาหยิบมาเลยเพราะว่ามันถูกประมาณร้อยกว่าบาทสักอย่างอะสิ่งที่หนูนาสัมผัสได้จากสายตานะแปรงลักษณะเนี้ยโอ้โหแล้วนิ่มจริงๆเอาไว้ไฮไลท์คือหนูนาทุกวันนี้ยังหาแปรงที่เหมาะกับการลงไฮไลท์แล้วมันกระจายไม่ได้เลยเพราะว่าไม่อยากใช้แปรงที่ปัดแก้มเอามาไฮไลท์อะไรเงี้ยแล้วเห็นตัวนี้ขนมันไม่ได้หนานะขนมันกระจายเอามาปัดพวกเนี้ย เออดีก็เลยซื้อมาถ้าเกิดใครเห็นที่ดองกี้ซื้อมาเลยนะเพราะว่าหนูนาว่ามันมีประโยชน์ในการเอามาปัดไฮไลท์ต่างๆจะหมดแล้วซื้อมาทำไม ถุงน่องที่ดองกี้ขายเป็นแพ็คร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาแล้วก็เป็นถุงเท้าใส่กับรองเท้ากีฬาอีกถุงนึงที่ไปซื้อที่ airport จะกลับแล้วกับสนามบินที่โตเกียวอ่ะนาริตะมั้งไปเจอลาดูเร่เยอะพอสมควรพอคิดดูตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้แกะออกมาเลยจ้าวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะคะที่ให้หนูนาได้มีโอกาสมาแกะให้เพื่อนๆดูเขาก็แพ็คมาอย่างดีอะแยกกันอันนี้ก็คือเป็นตัว brush แยกกลีบกุหลาบมาเขาแยกกลีบกุหลาบมากับอีกห่อหนึ่งนี่แล้วก็ใส่กลีบกุหลาบเข้าไป ดีนะเนี่ยที่ยังไม่แกะเพราะว่าถ้าแกะมาแล้วยังไม่ใช้เดี๋ยวกลิ่นก็จะแบบไม่ค่อยอยู่แล้วเพราะว่าก็ผ่านมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วซื้อ brush มาสองสีแล้วงงทำไมมีอันนี้อีกอันนึงอ๋ออีกอันนึงเป็นแป้ง เป็นตลับแบบนี้ งง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน มันคืออะไรวะ ตัวเองยังจำไม่ได้เลยว่าตัวเองซื้ออะไรมา แป๊บนึงนะ ขอขอดูก่อนเฮ้ยเป็นแป้งจริง ๆ ด้วย เขาใส่ทุกอย่างมาแยกกันหมดเลยนะ แป้งก็จะมีที่กั้นแป้ง แล้วก็ตัวแป้งอยู่ในนี้ เวลาใช้ก็แกะแป้งออก เทลงไปในนี้ เสร็จปุ๊บก็เอาที่กั้นแป้งใส่ลงไป แล้วเวลาใช้ก็กดเอามาใช้โอ้ดูลาไฮโซเชียจะใช้ไหมเนี่ย ถ้าจะสวยแล้วมันจะดูดีขนาดนี้ แล้วก็มีซื้อ brush มา เกลียดตัวเองอะซื้ออะไรมาจำไม่เคยได้เลย ก็คือซื้อ blush มา สอง อัน แต่ว่าเขาแยกซื้อตัวตลับ brush มา สอง สี สีนี้เบอร์ ยี่สิบสอง ส้มๆหน่อย กับอีกเบอร์หนึ่งสีออกชมพูม่วงๆสองสีนี้ชมพูม่วงๆนี่ศูนย์สี่นะคะ อันนี้เบอร์ ยี่สิบสอง จริงๆ ซื้อตลับมาแค่อันเดียวก็ได้นี่ แล้วเราก็สลับแกะ ซื้อมาทำไมสองอัน แต่ตลับเขาสวยมากเลยอะขาวทองแล้วแพ็กเกจก็ดี มีแปรงที่ใช้ได้จริงขนนุ่มมาก โอ้ยนุ่มมาชอบอะดีจะได้เอามา blend พวก brush ได้ดี อ๋อ แล้วก็ซื้อแปรงมาด้วย ก็เอาไปใช้กับปัดแก้มอันนี้ จริงๆก็ไม่รู้ว่าซื้อมาทำไม เพราะว่าหนูนานี่เป็นโรคจิตมากเวลาซื้ออะไรมาแล้ว ถ้าเป็นของแพงของน่ารักอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบใช้ แต่สิ่งที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้drugstore ทั่วไป ก็พอซื้อ product ของเขานะคะเขาแถมเป็นเหมือนกระเป๋าใส่เครื่องสำอางเล็กๆ อุ้ยน่ารักจัง มีฐานฐานรองให้ด้วย เป็นกระเป๋าแบบนี้ ดีจังเอาไว้ใส่แปรงใส่ บอกเลยว่าการมาทำ haul นี้ดีมากๆ บางทีถ้าเกิดหนูนาไปไหนแล้วนาซื้ออะไรมา ถ้านายังไม่ทำ haul นาจะไม่อยากเปิดมันออกมาเลยนาอยากที่จะให้การทำ haul มัน fresh มากที่สุด คือเหมือนตื่นเต้นไปอีกรอบพร้อมๆกันว่าแบบฉันซื้ออันนี้มาด้วยบางทีซื้อมาเยอะ เราก็จำไม่ได้หรอกว่าเราซื้ออะไรมาบ้างใช่ไหมล่ะ อยากที่จะมาตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ เดือนหน้าหนูนาไปอีกทีนึงวันที่ หก มีนานะคะ ก็ไปโอซาก้าเหมือนเดิม แล้วก็คงจะไปนาระไปโกเบอะไรแบบเนี้ยทุกทีก็ไปแต่โอซาก้าอย่างเดียวเลย มีของกินเยอะแล้วก็ไม่แพง ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมกันมาถึงตอนนี้นะคะ ลุคนี้ที่หนูนาแต่ง makeup ที่หนูนาแต่งอยู่ใน description box ข้างล่างนะคะ แล้วก็ใครมีคำถามสงสัยอะไร comment box ด้านล่างนะคะ วันนี้หนูนาใส่ contacts ของ Pro สิบ Color นะคะ สี Allure Grey เดี๋ยวบางคนถามมาอะไรเงี้ย แล้วหนูนาจะชอบลืมว่าลุคนี้หนูนาแต่งอะไร ใส่ขนตาของอะไร ทุกวันนี้ขนตาเนี่ยใช้ประมาณ สิบ กว่ารอบนะ แล้วหนูนาพอเปิดใหม่เปิดใหม่ปุ๊บพอวนมาใช้หนูนาก็จะจำไม่ได้ว่านาใช้ขนตาอะไร ก็ต้องขอโทษด้วยครั้งหน้าเนี่ยถ้านาเปิดแกะใช้ใหม่แล้วหนูนาจะจับถ่ายรูปลงเลย ลงในเพจเลยดีไหมว่าขนตานี้ใช้เบอร์อะไรอะไรเงี้ย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มีเพื่อนๆมา support ดูการที่มาดูchannel ของหนูนาเป็นการ support เป็นการให้กำลังใจหนูนามากๆเลย ยังไงมาเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ